ฐานะที่เป็นไปไม่ได้ของโสดาบันนัยยะที่สอง ภิกขุทั้งหลายฐานะที่ไม่ควรเป็นไปได้6ประการนี้6ประการเป็นไฉนคือ บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิย่อมเป็นผู้ไม่ควรเพื่อเป็นผู้ไม่มีความเคารพไม่มีความยำเกรงในพระศาสดา บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิย่อมเป็นผู้ไม่ควรเพื่อเป็นผู้ไม่มีความเคารพไม่มีความยำเกรงในพระธรรม บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิย่อมเป็นผู้ไม่ควรเพื่อเป็นผู้ไม่มีความเคารพไม่มีความยำเกรงในพระสงฆ์ บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิย่อมเป็นผู้ไม่ควรเพื่อเป็นผู้ไม่มีความเคารพไม่มีความยำเกรงในสิกขา บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิย่อมเป็นผู้ไม่ควรเพื่อเข้าถึงเหตุที่ไม่ควรเข้าถึง บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิย่อมเป็นผู้ไม่ควรเพื่อเกิดในภพที่8ภิกขุทั้งหลายฐานะที่ไม่ควรเป็นไปได้6ประการนี้แล